รายงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน p a ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2567ผู้จัดทำข้อตกลงนายสุทธิพงษ์เสริมสุขผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ลาน้อยสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ห้องสอนข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาเรื่องการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. ผู้เรียนมีสภาพปัญหาที่แตกต่างกันมีความหลากหลายในด้านอายุระดับการศึกษาความเป็นอยู่ในครอบครัวส่งผลให้บางส่วนขาดคุณธรรมและส่วนใหญ่มีลักษณะนิสัยไม่พึงประสงค์เป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการเรียนรู้ 2. ครูขาดทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 3. สถานศึกษาขาดแนวทางการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานได้รับการช่วยเหลือและมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภา 2. พ 2. เพื่อให้มีแนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเป้าหมาย1นึ่ร้อยละหกของผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานที่มีปัญหาได้รับการช่วยเหลือในการเรียนรู้ตามกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 2. ผู้เรียนการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มขึ้นเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด3า ครูร้อยละได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพ <acción> ื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและสามารถช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพตามหลักสูตรสี่สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเชิงคุณภาพหนึ่งผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์2ครูได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและสามารถช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาการเรียนรู้ให้สามารถเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ3สถานศึกษาได้แนวทางการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนวิธีการดําเนินการให้บรรลุผลจากปัญหาดังกล่าวข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูผู้สอนวิเคราะห์สาเหตุ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้สูงขึ้นโดยใช้หลักการจัดการคุณภาพตามกระบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อนด้านการบริหารจัดการผู้บริหารคณะครูประชุมวางแผนศึกษาข้อมูลสภาพป,ปัญหาพฤติกรรมความต้องการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสร้างความตระหนักกับบุคลากรวางแผนออกแบบกิจกรรมกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน ด้านการดําเนินการ 1. ดําเนินการพัฒนาครูทุกคนในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมประกอบด้วยแนวทางส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสกรระดับอเาเภอแม่ลาน้อยคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบติดตามผู้เรียนรายบุคคล 2. จัดกระบวนการเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมควบคู่กับเนื้อหาสาระในการเรียนมีกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อพัฒนาผู้เรียนนิเทศการติดตามมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นแรงจูงใจ 3. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้แข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพและความสามารถขี่พัฒนาผู้เรียนด้านกระบวนการลูกเสือกิจกรรมจิตอาสานักศรรึกษาสกรเราทำความดีด้วยหัวใจส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมทัศนศรรึกษาแหล่งเรียนรู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยด้านตรวจสอบและประเมินผลดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมสอบถามความพึงพอใจของครูและผู้เรียนที่มีต่อการดำเนินการจัดกิจกรรมมีการประเมินพฤติกรรมผู้เรียนและนำผลการประเมินแจ้งให้ครูและผู้เรียนทราบและเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพเพื่อพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ด้านสรุปและรายงานปีงบประมาณพุทธศักราช2567มีผู้เรียนลงทะเบียนเรียนแยกเป็นระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายรวมทั้งสิ้นจำนวน1 1 8 2คนผู้เรียนทั้ง3าระดับผ่านการประเมินคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีพัฒนาการที่สูงขึ้นตามแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน11ประการอยู่ในระดับดีดีมากจำนวน1 1 3 0คนคิดเป็นร้อยและ95.6และแต่ละปีการศึกษาจะนำข้อมูลมาประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อที่จะได้นำไปวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. ผู้บริหารให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานและติดตามอย่างต่อเนื่อง 2. ครูให้ความร่วมมือในการดําเนินงานออกแบบกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพฤติกรรมคุณธรรมจริยธรรม 3. ผู้เรียนมีการเรียนรู้และร่วมทํากิจกรรมพัฒนาตัวเองฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นพฤติกรรม 4. เครือข่ายให้ความสําคัญช่วยเหลือและให้กําลังใจพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทํากิจกรรมผลที่ได้รับคุณภาพผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือมีคุณธรรม จริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพตามที่สถานศึกษากำหนดคุณภาพครูมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้และสามารถช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาได้อย่างเหมาะสมคุณภาพสถานศึกษามีแนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน